สวัสดีค่ะแฟนคลับที่รักทุกท่าน ตอนนี้สาวดำพารวยก็ มาถึงจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะคะตามคำมั่นสัญญาที่ให้กับแฟนคลับไว้ นะคะสำหรับ ตัวเลข ซึ่งเป็นงวดสุดท้ายนะคะของ อพ่อปู่นะคะ ก็คงจะ หลายๆท่านก็คงจะได้กับหลายๆช่องไปแล้วนะคะที่เขาลงก่อนสาวดำ แต่สาวดำ กับเจ๊แดง ลงวันน่าจะลงวันเดียวกันก็คือวันนี้นะคะ ที่ปู่พูดชัดเจนแล้วนะคะ ว่า ท่านเรียกสาวดำกับเจ๊แดงเข้าไป คือตอนแรกท่านจะไม่อนุญาตแต่ก็ช่วยกันพูดนะคะหลายๆฝ่ายก็คือเจ๊แดงกับสาวดำนี่แหละพูด แต่ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะมารับตัวปู่ไปนั่นเข้ามาตั้งแต่วันที่หกโน่นมาจากกรุงเทพนะคะคือเขาจะมาเอาตัวเอาปู่ไปเพื่อที่ไม่ให้ ญาติโยมแล้วให้ใครไปกวนท่านอีกเพราะปู่กับ คือพระอาจารย์สองรูปที่อยู่วัดภูน้อยนั่น โดนเตือนมาแล้วสองครั้งและได้ใบเหลืองแล้วนะคะ แต่ทีนี้ว่าท่านก็เลยขอว่าให้ญาติโยม เสียก่อน นะคะ แล้วก็จะขอพูดกับลูกๆให้มีสัจจะ อ่าคือให้แต่ว่าให้ให้คนที่มาเอาด้วยตัวเองของงวดนี้น่ะ ไปซื้อไปซื้อแล้วก็บอกพ่อแม่พี่น้องลูกหลานญาติโกโหติกาเพื่อนฝูงนั่นให้โทรบอกกันให้จิ้ม ปู่ท่านพูดว่าให้จิ้มจิ้มบอกกันนะคะ ให้จิ้มจิ้มบอกกันท่านไม่ได้บอกว่าโทรแหละคือท่านคงจะพูดไม่ไม่ไม่เป็นคือท่านอาจจะไม่รู้เรื่องอะนะท่านบอกว่าให้จิ้มจิ้มบอกกันเลยให้ทุกคนซื้อก่อนภายในวันที่เจ็ด วันที่แปดหมายถึงวันนี้ตอนเย็นๆค่อยเอาลงช่อง YouTube ค่อยเอาลงช่องปู่พูดอย่างนี้ชัดเจนค่ะ ชัดเจนนะคะ อ่าก็ก็น่าจะ อ่าคนที่ลงก่อนก็น่าจะได้ไปจาก เอ่อคนที่มา เอาด้วยกันวันนั้นนะคะก็ไม่ใช่ว่ามีแต่ช่องนะคะก็มาสิบกว่าช่อง คงจะเป็นแฟนคลับของแต่ละช่องที่ไลน์ไปบอก ส่งตัวเลขไปบอกนะคะ คนเป็นเจ้าของช่องก็เขาไม่รู้นี่ในไหมล่ะว่าปู่พูดกับคนที่ไปเอาว่ายังไงเขาก็ลงเลยนะคะก็อันนี้ก็อาจจะไม่รู้นะสาวดำเดาเหตุการณ์ว่า ก็คนที่มาเอาเนี่ยเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี ก็คงจะไลน์บอก ช่องโน้นช่องนี้นะคะอันนี้คนเป็นเจ้าของช่องเขาไม่ทราบ นะคะไม่ทราบว่าปู่มีคำพูดสัจจะให้ให้ลูกหลานสัจจะที่อยู่ที่ไปเอาตัวเลขน่ะยังไงบ้างนะคะอาจจะเป็นอย่างนั้นนะตามที่สาวดำมองลมมองเหตุการณ์ แต่ทีนี้วันนี้ก็ถึงเวลาที่สาวดำได้นัดหมายกับแฟนคลับไว้นะคะ เอาละเรื่องผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะแต่ว่า ที่สาวดำคุย กับทุกท่านบอกว่าปู่ให้ตะกรุด ตะกรุดกับสาวดำเนี่ยท่านให้กับลูกสาวให้กับนาคีน้อยน่ะคนเดียว คือว่าตะกรุดน่ะไม่ได้มีเยอะนะคะไม่ได้มีเยอะ ท่านให้มาเนี่ยสาวดำก็ยังไม่ได้ดูเลยนะคะว่าให้มากี่กี่ดอกนะคะมีกี่ดอกตะกรุดนะคะ ก็ก็นั่นแหละที่สาวดำพูด สาวดำไม่ได้พูดว่าท่านจะให้เลขสาวดำคนเดียว สาวดำไม่เคยพูดเลยคำนี้นะคะเพียมีสาวดำบอกว่าท่านก็จะให้กับคนที่มีสัจจะ แต่สาวดำไม่มีสัจจะแน่นอนสาวดำพูดอย่างนี้ นะคะตัวสาวดำเนี่ยมีสัจจะแน่นอนทุกคนละค่ะต้องรู้แก่ใจตัวเองว่าใครตัวเองมีสัจจะไหม นะคะก็คือแบบตามนั้นกินเสร็จแล้วล่ะลูก ถามเขาหรือยังว่าอยู่ตรงไหน
ถามแล้วผมเนี่ย
อ๋อแล้วตั้งใจเขายัง อ่า ค่ะพอดี ร้านน้อยไปทานก๋วยเตี๋ยวนะคะ ทีนี้ก็นั่นแหละค่ะแฟนคลับจ๋ากรุณา เข้าใจสาวดำ นะคะสาวดำคิดว่ามีไม่กี่คนที่ไม่เข้าใจคำพูดสาวดำก็ไปคอมเมนต์บอกช่องโน้นช่องนี้ว่า ปู่จะให้สาวดำช่องเดียวคนเดียว <laughs> ไอ้ไอ้ที่ให้เนี่ยคือตะกรุด แต่ตัวเลขเนี่ย สาวดำไม่รู้ว่าท่านจะให้ใครแต่ท่านบอกว่าก็ให้เฉพาะคนที่มีสัจจะคนมีสัจจะมีเยอะแยะมากมายกับที่ไปวันนั้นน่ะ นะคะแต่คนไม่มีสัจจะคือบอกรับปากกับท่านแล้วแต่ไปเอาตัวเลขไปแล้วก็ทำการลงนี่สาวดำก็ไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างเพราะสาวดำก็ไม่เคยไปสนใจดูช่องไหนมีแต่ลูกศิษย์ พ่อปู่ไลน์มาโทรมาบอกสาวดำเท่านั้นเองเมื่อวานเนี่ย นะคะแต่มั่นใจในตัวสาวดำกับเจ๊แดงนี่ไม่ลงเมื่อวานนี้แน่นอนลงวันนี้แน่นอนค่ะ นะคะอ่าโอเค นะคะก็คือย่า ย่าท่านให้นะคะคือย่าไม่ได้ขึ้นไปกับปู่คือย่ามีความน้อยใจ คือไม่มีย่าไม่ได้ขันอ่าไม่มีไม่มีขันที่เชิญท่านหรืออะไรประมาณนี้แหละปู่ก็เลยบอกว่า ปู่จะ เอ่อทำให้คือปู่จะทำขันอะไรนะสาวดำก็จำไม่ได้นะแต่ปู่บอกว่าออกพรรษาเนี่ย ปู่จะทำขันทำพิธีให้ให้ย่าย่าก็เลยลงล่างของ อ่า น้องอีกคนนึงน่ะอยู่ข้างล่าง ย่า เอ่อพอพอปู่พูดอย่างนั้นแล้วก่อนที่ปู่จะขึ้นไปข้างบนเขาอะนะ ปู่กับย่ากับอีกเอ่อผู้ติดตามปู่ประมาณห้าหกคน ทีนี้ปู่ก็ ย่าก็ลงลงล่างน้องผู้หญิงอ่ะแล้วก็ บอกว่ามีความน้อยเนื้อต่ำใจเรื่องอะไร นะคะแล้วปู่ก็เลยรับปากว่าจะทำให้จะทำขัน ขันครูอะค่ะให้ และมีพิธี ตอนออกพรรษา ย่าก็เลย อ่าก็เลยพวกพวกพวกเอ่อที่อยู่ข้างล่างเนี่ยก็เลยขอตัวเลขกับย่า ย่าท่านก็เลยให้ท่านดีใจว่าท่านจะได้ จะได้ได้รับขันครูกับกับพ่อปู่ก็เลยให้นะคะให้มาของอันนี้ของย่าให้มาเก้าห้าเก้าศูนย์ ให้เก้าห้าเก้าศูนย์นะคะ หกศูนย์หกศูนย์เก้าศูนย์เก้าห้านี่ของย่า นะคะท่านก็ เอ่อคำไหนคำนั้นเหมือนกันนะคะก็คือให้งวดนี้เป็นงวดสุดท้ายหากว่ามนุษย์มีสัจจะนะคะ ทีนี้ปู่ขึ้นไปบน เขากับทุกๆคนนะคะที่ไปรอท่านเนี่ยร้อยกว่าคน ปู่ท่านก็บอกว่าท่านจะให้งวดเดียวเป็นงวดสุดท้ายและท่านก็ทวงเรื่องเอ่อท่านทวงเรื่อง มีคนไปบนท่านว่างวดศูนย์แปดเก้าน่ะถ้าออกถ้าถูกจะถวาย หุ่นขี้ผึ้ง ทีนี้ท่านก็เสียใจ ถามคนไหนก็ไม่ได้ไม่ได้พูดไม่ได้มา คนบนไว้อาจจะไม่ได้มาค่ะ แต่ปู่ท่านจำได้นะคะปู่ท่านก็ทวงท่านก็เสียใจท่านก็ร้องไห้ค่ะท่านร้องไห้ท่านบอกว่าปู่ ก็มา ให้อยากจะให้ลูกหลานมีอยู่มีกินอยากจะให้ลูกหลานได้ทอดกฐินอยากจะให้อยากจะได้มีตัง อ่าร่างของปู่น่ะอยากจะทำกุฏิให้กับหลวงตาที่อยู่บนเขานั่นแหละค่ะ ทีนี้ ปู่ก็ช่วยแต่ทำไมมนุษย์ถึงผิดสัจจะกับท่านท่านก็ร้องไห้นะคะปู่ร้องไห้จริงๆค่ะ ทุกคนเห็นหมดละค่ะทีนี้ปู่ท่านก็เลยบอกว่าท่านจะให้งวดนี้เป็นงวดสุดท้าย อ่า ทุกคนก็สาธุสาธุสาธุกันหมด แล้วทีนี้ปู่ก็เลยทวงเรื่องหุ่นขี้ผึ้งขึ้นมา ทุกคนก็เลยบอกว่าหุ่นขี้ผึ้งขอให้ออกงวดนี้ก็จะนำหุ่นขี้ผึ้งมาถวายปู่ซึ่งทุกคนที่ไปด้วยกันวันนั้นรับปากว่าจะออกช่วยกันหลังจากหวยออก อ่าซื้อหุ่นขี้ผึ้งมาถวายปู่ นะคะแล้วก็จะนำเงินมามาทอดกฐิน ปู่ก็ดีใจปู่ก็เลยบอกว่าถ้าลูกมีสัจจะปู่จะให้สามงวด ทุกคนก็ดีอกดีใจกันก็รับปากกับปู่ทุกอย่าง ปู่ก็เลยบอกว่าถ้าปู่ให้แล้ว อ่าอย่าเพิ่งเอาลงช่อง คือให้ลูกหลานที่มาทั้งหมดเนี่ยวันเนี้ยซื้อซื้อให้พอแล้วก็ให้โทรบอกพ่อแม่พี่น้องลูกหลานเพื่อนฝูงญาติโกโหติกาทั้งหมดให้ซื้อซื้อตัวที่ปู่ให้เนี่ย แล้วก็พรุ่งนี้หมายถึงวันที่แปดตอนค่ำตอนสี่โมงห้าโมงเนี่ยถึงเอาลงช่อง YouTube ได้ไหม ทุกคนเข้าใจความหมายที่ปู่พูดหมดท่านพูดชัดเจนนะคะ อ่าแล้วปู่ก็บอกว่าถ้ามีถ้าถ้าเรื่องหวยเนี่ยมีคนเอาลงช่อง หรือไม่ทำตามสัญญาท่านจะท่านบอกว่าจะไม่ให้หวยออก ปู่จะไม่ให้ออกตัวนี้ ไม่ให้ออกตัวที่ท่านให้เนี่ยนะคะทุกคนรับปากหมด รับปากหมดปู่ก็ดีใจจนปู่บอกว่าจะให้สามงวด อ่าทุกคนก็ดีใจก็จะตั้งใจกันนะเออโอ้ยสามงวดนี้เราต้องมีเงินมามาทอดกฐินมามาทำกุฏิให้ให้ให้หลวงตาก็พากันดีอกดีใจแต่ปรากฏว่าปู่ ให้ นะคะปู่ให้หางเดียวและท่านก็บอกล่างบอกพระอาจารย์ทั้งสองรูป คือร่างของท่านไม่ให้ไปเอาเลขเอาเบอร์ที่ไหน ให้เอาที่ปู่ปู่ให้แล้วแล้วเลย ให้แปดสองห้า ล่าง ให้หกศูนย์ คือของปู่ นะคะคือของปู่ ของของย่าก็ให้มาหกศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์ แล้วก็ เก้าห้า ทีนี้แฟนคลับก็คงจะถามนะสิว่าอ้าวแล้วตัวที่ปู่ให้สาวดำ คนเดียวน่ะเลขอะไรไม่ต้องกลัวกับสาวดำไม่เคยปิดบังท่าน นะคะสาวดำพูดตั้งแต่แรกแต่ว่า วันโน้นน่ะที่สาวดำว่ามาถึงจะให้เลยน่ะก็มีเรื่องจำเป็นเหมือนที่เหมือนที่ทุกท่านรู้ไม่มีปิดบังกับปู่เขียนให้เก้าเก้า นะคะ เก้าเก้านะคะจำไว้สาวดำไม่มีอะไรปิดบังนี่คือความจริงจากปากสาวดำทุกอย่างซึ่งเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาตรงขินตั้งแต่ เกิดมาก็ว่าได้นะคะเอาเอาเป็นว่าแฟนคลับรู้ ที่ติดตามช่องสาวดำพารวยเนี่ยรู้นิสัยสาวดำดีทุกคนนะคะเก้าเก้านะคะที่ปู่เขียนให้สาวดำนะคะ นอกนั้นก็เป็นตัวที่สาวดำบอกนั่นแหละค่ะ แปดสองห้าบนหางเดียว ล่างหกศูนย์ ของย่าก็ให้หกศูนย์เก้าศูนย์ เก้ากับหกตัวเดียวกันนะคะ อ่าแล้วก็เก้าห้า ชัดเจนนะคะแฟนคลับที่รักจ๋าฟังสาวดำพูดแล้วต้องเข้าใจและชัดเจนนะคะตอนนี้สาวดำก็มาที่ปู่ ปู่คำนะคะ ตอนนี้หลานน้อยก็กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จสับเรียบร้อยก็จะออกไปนะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านฝาก กดสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์ให้สาวดำพารวยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยจ้าไปอีกไกลไหมลูก
อืมก็พอได้เขาบอก
พอได้ใช่ไหมอืมจ้า
ครับ
ค่ะขอให้ท่านที่ดูคลิปนี้แล้วขอให้เข้าใจแล้วขอให้ท่านมีโชคมีลาภนะคะ อ่า ขอทุกๆท่านฟังเข้าใจแล้วเนาะโอเคจ้าสวัสดีจ้า